ถัดมานะครับ รูปเรขาคณิตสามมิตินะครับ ที่กำหนดให้ต่อไปนี้เกิดจากการใช้ระนาบตัดส่วนยอดของพีระมิดสี่เหลี่ยมจัตุรัสตามแนวขนานกับฐานนะครับ ตามแนวขนานกับฐานหรือก็หรือก็คือขนานกับพื้นดินนั่นแหละนะครับ ตัวนี้นะ รูปนี้นะครับเป็นรูป พีระมิดที่มันถูกตัดยอดนะครับ ตัดยอดทิ้งไปนะครับ ก็จะได้รูปแบบนี้ออกมานะครับ มาดูกันเลยว่าโจทย์ถามหาอะไรนะครับ สี่เหลี่ยม A D C R นะครับ A D C R เป็นรูปสี่เหลี่ยมชนิดใด นักเรียน A D C R คือตรงไหน ตัวนี้คือ A นะครับ D C R นี่ ตรงนี้นะ ก็คือรูปที่แรงเงานั่นเอง เขาถามหาว่าเป็นรูปสี่เหลี่ยมอะไรนะครับ สี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ผืนผ้านะ อ่ะ ดูให้ออกนะ ตรงนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ เพราะว่าอะไร ด้านตรงเนี้ย มันยาวกว่าด้านตรงนี้ใช่ไหม ถัดมานะครับ รูปด้านข้างนะครับ แต่ละรูปเป็นรูปสี่เหลี่ยมชนิดใดนะครับ รูปด้านข้างคือตรงไหน นี่ รูปนี้นะ เขาเรียกว่ารูปด้านข้างนะครับ มันมีรูปด้านข้างทั้งหมดกี่รูป มีสี่รูปใช่ไหม แต่ละรูปเป็นรูปอะไรนะครับ นักเรียนดูรูปนี้ละกันนะครับ นี่ รูปนี้นะ รูปที่ออกมามันจะเป็นรูปอะไรนักเรียน เป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับ ตัวอย่างถัดมานะครับ จากรูปที่กำหนดให้นะครับ อ่ะ รูปนี้นะครับ รูปนี้เนี่ยนะครับ เป็นรูปทรงกระบอกใช่ไหม แต่ทรงกระบอกมันถูกตัดใช่ไหม ตัด ตัดแบบไหน ตัดแบบอะไร เอ่อ ระนาบที่ใช้ตัดเนี่ยนะครับ ไม่ขนานกับพื้นดินด้วยใช่ไหม นี่ก็เลย รูปที่ถูกตัดออกมาเนี่ยนะครับพื้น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 ผิวหน้าตัดตรงเนี้ยนะครับมันก็เลยเป็นรูปวงรีนะครับมันก็เลยเป็นรูปวงรีอ่ะมาดูข้อหนึ่งนะครับส่วนที่แรงเงานะครับเป็นรูปเรขาคณิตชนิดใดก็คือ พื้นที่ที่เขาตัดตรงนี้ออกมานะครับอ่ะเป็นรูปเรขาชนิดเป็นรูปเรขาคณิตแบบไหนนะครับตรงนี้ก็เป็นรูปวงรีนะครับ ถัดมานะครับถ้าใช้ระนาบตัดวัตถุที่มีลักษณะดังรูปนะครับ ที่กำหนดให้นี้ตามแนวตั้งฉากกับฐานนะครับจะได้รูปเรขาคณิตชนิดใดนะครับอ่ะตัดแนวตั้งฉากกับฐานอ่ะเดี๋ยวครูจะเขียนให้ดูนะครับเป็นยังไงนี่ตัดแบบนี้นะ นี่ ตัดแบบนี้ตรงนี้ตั้งฉากกับฐานใช่ไหมฐานคือตรงไหนฐานก็คือกลมๆตรงนี้นะครับนี้ตรงนี้คือฐานนะ ระนาบตรงนี้ตัดลงมาตั้งฉากกับฐานเขาถามว่านะครับจะได้รูปเรขาคณิตชนิดใดนะครับก็คือถามหาไอ้สี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับว่าเป็นรูปอะไรรูปนี้นะครับเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า โอเคเรียบร้อยนะครับ